เก้าองศานะครับ ถึงว่าเย็นนะ ถึงว่าเย็นเลยทีเดียว ตื่นเช้ามาปั่นรถถีบนะครับทุกคน ตื่นเช้าปั่นรถถีบด้วยว่า คือผมปั่นรถถีบเนี่ยมันจะร้อนหรือเปล่า ตอนนี้อุณหภูมิสิบเก้าองศานะครับ ผมคิด เนี่ยผมนะครับทุกคน ผมคิดทฤษฎีหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราหนาวเราออกกำลังกายมันจะช่วย ให้ลดหนาวแล้วก็ร้อนอาจจะร้อน ก็เลย มาปั่นรถถีบตอนเช้า ผมก็อยากรู้ว่า มันจะร้อนหรือเปล่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายตอน เช้าสิบเก้าองศานะ ผมรู้สิบเก้าองศาที่ไหนนะครับ ครับคนพี่กูนะครับพี่กู Google นะครับ ตอนนี้ก็เหนื่อย เดี๋ยวกล้องมือเดียว ตอนนี้ก็เหนื่อยนะครับเดี๋ยวกล้องมือเดียว มันก็ปั่นอยู่นะนี่เห็นไหม ก็ปั่นอยู่ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับทุกคน ทดลองนะ นี่ประมาณแปดโมงนะครับทุกคน ถ้าเราปั่นรถถีบเนี่ยตอนสิบเก้าองศา อาบน้ำเย็นด้วยนะครับทุกคน เราปั่นสิบเก้าองศาเนี่ย ดูว่า มันจะร้อนหรือเปล่าแล้วผมจะถอดเสื้อกันหนาวตัวนี้ไหม โอเค เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับปั่นอยู่นะ ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลลัพธ์กัน นะครับทุกคน เราเต็มที่แต่ว่า ผมอยากรู้ไงว่ามันจะร้อนหรือเปล่าโอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มเหนื่อยละ เขียนแล้วปั่นสักพักละดู เหงื่อ ไหม เหงื่อ เอาลงมา โอเคผมก็เริ่มร้อนแล้วตอนนี้ เสื้อหนาวผมเริ่มร้อนแล้วทุกคน ครับตอนนี้ผมก็ เหงื่อผมสิ การทดลองนี้ เลย เหนื่อยมาก นะทุกคน เหนื่อยเหนื่อย มันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่มันร้อนเฉยๆ เห็นไหมดูเหงื่อดิ มันร้อนเฉยๆครับทุกคน อุ้ย พอซีนี้ทำได้ ใครบอกหนาว ถ้าผมก็ได้แต่ ใส่เสื้อแขนยาวตัวนี้ แล้วก็ออกไปวิ่งแล้วไม่ก็ปั่นรถถีบ ใช่ผมนี่ เหงื่อออกผมร้อนมากเลยตอนเนี้ย ผมร้อนมากเลยตอนนี้นะครับทุกคน สิ่งนี้ทำได้ครับทุกคน เฮ้ยทุกคน ร้อน อันนี้เริ่มร้อนแล้ว กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว ทุกคนผมเริ่มเหนื่อยแล้ว คลิปนี้ขอว่า ผมได้สิบนาทีไปแล้วคลิปนี้นะ ดูดูเหงื่อ เห็นไหมดูเหงื่อสิ โอ้ย นี่แหละทุกคนทฤษฎีนี้ทำได้ อย่าลืมไปทำกันด้วยครับทุกคน ทฤษฎีนี้ทำได้ นะทุกคนโอเค ทุกคนจะต้องเสื้อหนาวเปล่า โอเค
ว่าจะถ้าเปิดไฟแล้วมันออกมามันเสียเวลาเปิดมันมันอยู่ไหนของงูแหละ เออ
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านแล้ว ร้อนมากเลยเข้ากัน ให้ร้อน ให้ร้อน
ไปขายหวยเลย
ทฤษฎีนี้ทำได้ครับทฤษฎีนี้ทำได้
อาบน้ำแล้วกันแหละ
อาบแล้ว บูมนักกล้ามที่เก่งที่สุด ร้อนเกิน ดูเหงื่อ โอ้โห ทำได้จริงครับทุกคนทฤษฎีนี้ ถ้าเกิดเราหนาวออกกำลังกายมันช่วย ร้อนด้วยครับทุกคนเผาผลาญไขมันด้วย ดูวิลลี่กูดนี่ดูช่องผมสาระทั้งนั้น โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมีเรียนต่อนะ ขอลาก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ